สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะ ไพ่อยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ทำใจให้สบาย มีสติให้มากขึ้น แล้วก็ยึดมั่นไว้ในเป้าหมายมุมมองแนวคิดนะคะ ทัศนคติของคุณนะคะ ความหวัง ความคาดหวังต่างๆ ทิศทางนะคะ ในการใช้ชีวิตต่างๆ ความเชื่อ ช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือในบางเรื่องเนี่ย ที่คุณอาจจะรอคอยนะคะ ดูเหมือนว่า เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่คุณจะต้องรอคอยนะคะ เราจะต้องรอคอยแล้วก็ทำใจให้สงบนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมีเวลาของเขานะคะ ในบางคนอาจจะเป็นช่วงอารมณ์นะคะ ที่เซนซิทีฟมากๆ คุณอาจจะมีรอบเดือน หรือว่าเป็นช่วงฮอร์โมนความรู้สึกที่มันเหมือนอาจจะบางคนอาจจะไปเจอเรื่องใดมานะคะ หรือเป็นภาวะบางบางอย่างนะที่ทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะ สูงเป็นพิเศษในลักษณะที่เซนซิทีฟมากอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า ถูกกระทบได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำของผู้อื่นหรือแม้แต่จากตัวเอง นะคะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องหันมาดูอารมณ์ตัวเอง นะคะ แล้วก็ สิ่งที่อยากให้ทำเพิ่มเติมสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารก็คือ เป็นตัวเองนะคะ เป็นตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีสิ่งใดที่ยังซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นความความรู้ความสามารถนะคะ ถ่ายทอดออกมาค่ะนะคะ ถ่ายทอดความเป็นตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สุด นะคะ แล้วก็ เอ่อเหมือนกับว่า บางทีเนาะอาจจะมีความไม่มั่นใจความไม่กล้าหรือว่า คุณอาจจะยังค้นพบตัวเองได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นเวลาแล้วที่ ควรจะถ่ายทอดความเป็นตัวเองออกมาให้ เต็มที่ที่สุดนะคะ เนี่ย มันเป็นช่วงของการ อุทิศตนน่ะนะคะ สิ่งที่ทำแบบอุทิศตน ทำด้วยความรักเนี่ย นะคะ ลองดูซิว่า คือลึกๆของคุณน่ะ คุณปรารถนาสิ่งใด แล้วอะไร คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทุ่มเท คุณอยากจะ อุทิศตนนะ หรือถ้าคุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วเนาะ แสดงว่ามันอยู่ในก้นบึ้งของคุณนะคะ ก้นบึ้งหัวใจ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งอะที่หัวใจของคุณปรารถนาเนาะ นะคะ แล้วก็พลังงานที่โอเคแหละเนี่ยถือได้ว่าสิ่งที่ไพ่สื่อสารนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นคำสื่อสารที่ศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึง สิ่งที่คุณพบเจอในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่ ดีนะคะ มีทิศทางที่ดีต่อคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยพลังงานที่อาจจะต้อง ถามตัวเองนะ หรือว่า ลองพิจารณาให้มากขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะถูกเรียกร้องเพื่อสิ่งใดนะคะ การเดินทางของคุณเนี่ยมัน เพื่อสิ่งใดเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่า เพื่อจุดหมายปลายทางใด ลองค่อยๆคิดดูนะคะ เพื่อที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ เป้าหมายจะได้ชัดเจนมากขึ้นด้วย นะคะ แล้วก็พลังงานของการเขียนบทใหม่ให้กับอนาคตของคุณ ทำในสิ่งที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่บางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นแพทเทิร์นเดียวกันกับ สิ่งที่มีมานะคะ กับบรรพบุรุษนะคะ กับคนเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเป็น คนที่เขา อยู่ในองค์กรมาก่อนหน้า หรือว่า คนในครอบครัวบางครั้งอาจจะมีแบบแผนบางอย่างที่คุณนะคะ ควรที่จะใส่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆลงไป หรือว่าลอง adapt หรือปรับดูบ้าง นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องตามแพทเทิร์นเดิมๆซะทีเดียว เพราะบางครั้งนะคะ อนาคตหรือว่าเป้าหมายอ่ะที่อาจจะเกิดขึ้น มันอาจจะแบบ เกิดขึ้นต่างออกไป หรือควรที่จะต่างออกไปบ้างนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ไพ่ขึ้นมา support จริงๆนะว่า คือคุณควรสร้างสิ่งใหม่จริงๆ ความคิดใหม่ แนวคิดใหม่ อะไรใหม่ๆ ที่ ที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ ความชื่นชอบ การวางแผนของคุณนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆเลย คืออยากให้ฝันค่ะ ฝันถึงอะไรใหม่ๆ ทำในสิ่งที่บางครั้งมันอาจจะยิ่งใหญ่จนผู้คนอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือความฝันของคุณบางครั้งอาจจะดูเป็นอะไรที่ ไม่มีมาก่อนเนาะ นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไพ่สนับสนุนค่ะ และถ้าคุณเป็นอยู่แล้วนะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนชอบอยากจะลองอะไรใหม่ๆ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ